กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุป จะมาพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 4 5 2 6 3 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ 6 กับ 3 นะคะ เราก็มาเจาะ 6 กันนะคะ จะมี 68 นะคะ 68 39 นะคะ แปลงล่างก่อนนะพี่น้อง 98 36 แล้วก็จะเป็น 15 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 90 24 34 แล้วก็ 40 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 00 44 99 นะคะ ใครอยากเข้าห้องเรียนอยากได้แนวทางทูบก็มาทุกวันนะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ 99 ดอเด็ก ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดวงเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า